มีหลวงปู่ทวดอยู่กับตัวไม่ต้องกลัวโควิด
ทำไมฮะตรงนั้น
คือ ทุกวันเนี่ยคนไทยทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่ทวด
แน่นอน
แล้วก็อภินิหารของท่าน แสดงออกมา เรื่อยๆที่เราเห็นประสบการณ์
อืม
นะฮะ
อืม
ทุกอย่างไม่มี คนตายนี่ไม่มีหลวงปู่ทวด
อืมอืม
และขนาดโดนยิง 5-6 นัดก็ยังไม่เป็นไร
อืมอืม
คือ ทุกคน นับถือหมดแต่ว่าลืมไปว่า หลวงปู่ทวดเนี่ยคุ้มครองได้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
แล้วคาถาของท่านเนี่ยนะโมโพธิสัตโตเนี่ยหมายถึงท่านเป็นโพธิสัตว์
อืมนะโมโพธิสัตโต
ครับ
อ่า
อาคันติมายะอิติภควา
ครับ
เป็นคาถาโสรสคือหมายถึงว่า16ตัวพอดี16คำพอดี
โสรส
โสรส
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภักขวา
ครับ
16คำโสรสโสรสนี่คือพรหมโลกเนี่ยที่มีบอก16ชั้นใช่ไหมฮะ
โส
เป็นพรให้ จิตใจคิดแต่ทางดีเจริญวิมุตติ จนอวิชชาริบหรี ตัวตนขันธ์ห้าไม่มีจิตนี้มีแต่พุทธาความยินดียินร้ายสิ้นไปจากดวงจิตข้า รับเพียงกระแสเมตตากิเลสตัณหาสิ้นไป พระพุทธองค์ท่านทรงสั่งสอน เสมือนเป็นพรฉลมจิตใจ ธรรมะที่ท่านสอนมีค่าล้น สอนให้ทุกคนรู้จักอภัยเมตตาต่อกัน แบ่งปันน้ำใจ ไม่มีสิ่งใด ที่จะชนะความดี องค์พระพุทธา นำพา เวในข้ามพ้นสงสาร